สวัสดีค่ะมื้อนี้หนูปุยหน้ามนต์คนโคราชก็ มีเมนูง่ายๆมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ก็สิมี แจ่วบองหรือปลาแดกบองทอดไข่แล้วก็ หมูสามชั้นคั่วนำ้ปลาแล้วก็ สิมี พริกทอดแตงกวาเป็นผักกินกับเนาะค่ะ ค่ะไปเบิ่งกันเลยเนาะค่ะ ค่ะสำหรับ มื้อนี้ก็สิมี ทอดพริกอันนี้ค่ะพริก เดี๋ยวเด้อค่ะ นี่ กินกับแจ่วบองหรือปลาแดกบอง กับทอดไข่กับ หมูสามชั้นคั่วนำ้ปลาเนาะค่ะ แล้วก็สิมีอาจจะมีแตงกวาหรือว่าผัก สลัดแหน่นิดหน่อยค่ะเพราะว่าเห็นอยู่ในตู้เย็นมีบ่รู้ว่ามีหยังแหน่ต้องไปเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะ ตั้งกระทะเนาะค่ะ วันนี้ก็สิทอดไข่เจียว ใส่น้ำมันลงไปน้อยเดียวค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ไข่เจียวง่ายๆเนาะค่ะ อาจจะดูง่ายๆที่ว่าคนว่าเอ้า ภาษาเมนูง่ายๆก็คือมาแหมถ่ายคลิป ค่ะอัน คือหนูปุยหน้ามนต์คนโคราชนี่ก็อยากถ่ายคลิปอยากลงคลิป เฮ็ดหยังก็สิถ่ายให้เบิ่งน่ะค่ะเพราะว่าก็ เฮ็ดตามที่ พวกเพิ่นพาเฮ็ดนั่นล่ะค่ะมีหยังก็ให้ถ่ายคลิป ลงไว้ หลายๆ จน เพื่อผู้คนเพิ่นเบื่อเพิ่นก็สิมากดติดตามเองล่ะมั้งค่ะ <laughs> เว้าเล่นเนาะค่ะค่ะก็คือเมนูง่ายๆมื้อนี้ค่ะเฮ็ดทอดไข่ แล้วก็ หมูสามชั้นคั่วนำ้ปลากินกับ ปลาแดกบองหรือว่าแจ่วบองเนาะค่ะ ปลาแดกบองหรือว่าแจ่วบองแล้วก็สิมี ข้าวเหนียวเนาะค่ะ ค่ะข้าวเหนียวกำลังนึ่ง มื้อนี้ก็คิดอยากกินแบบนี้อะค่ะเพราะว่า เนาะ ไข่ก็อาจสิเป็นเละๆแหน่เด้อค่ะ <laughs> คือเป็นจั่งซี้แต่ว่าก็เอา ค่ะฝีมือการทอดไข่บ่ปานใดแต่ว่าก็กินได้ค่ะไข่ก็บ่มีหยังค่ะก็ใส่ไข่4ฟองแล้วก็ใส่น้ำปลาค่ะมื้อนี้น้ำปลา ตราเป๋าฮื้อนั่นล่ะค่ะเพราะว่ามันบ่เค็มดี ปกติก็บ่ทอดเป็นคนทอดไข่บ่ได้ใส่น้ำปลาเนาะทอดอยู่นี่เพราะว่ามันกลิ่นแรงแต่ว่าให้ น้ำปลานี่แซ่บก็เลยทอดไข่ ใส่น้ำปลาเนาะค่ะ นี่ค่ะ อาจสิบ่สวยงามแต่ว่าก็ กินได้ค่ะ ส่วนหนูปุยหน้ามนต์คนโคราชก็บ่ได้เน้นสวยงามอิหยังเนาะค่ะก็คือเฮ็ด สะดวกเฮ็ดแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นล่ะค่ะเพราะว่าบ่เน้นหน้าตาบ่เน้นอิหยัง ก็คือเฮ็ดไว้สำหรับกินบ่ได้กินเลยเนาะค่ะเฮ็ดไว้สำหรับกินตอนเที่ยง คือ เฮ็ดงาน เปิดร้านนวดค่ะแล้วก็ สิพักเที่ยงเนาะค่ะจั่งสิได้กินข้าวจั่งสิได้มาอุ่นแนวกิน ก็ต้องเตรียมไว้ค่ะบ่มีเวลามาเฮ็ดแบบนี้แล้วก็ คือก็จั่งว่าล่ะค่ะอยู่เมืองนอกก็ สิไปจักสิไปหา ซื้อหม้องใดเนาะ เพราะบางร้านเพิ่นก็เปิดเที่ยงเลยจั่งซี้เนาะค่ะ ก็ซั่วสิสั่งซั่วสินั่นซั่วสิเพิ่นสิมาส่งก็นั่นเราก็เฮ็ดกินเองเนาะค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นทอดไข่ สำหรับ กินตอนเที่ยงค่ะ เดี๋ยวเมนูต่อไปมาเบิ่งค่ะว่าสิเฮ็ดอิหยังเนาะ ค่ะสำหรับเมนูต่อไปเราก็สิมาเฮ็ดหมูสามชั้นคั่วน้ำปลาเนาะค่ะ ค่ะอันหมูสามชั้นนี่เราก็เป็นแบบนี้แล้วก็เราก็หมักน้ำปลาไว้ประมาณหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะกระทะก็บ่ต้องใส่น้ำมันเนาะค่ะตั้งไปแบบนี้โลดแล้วก็ เอาลงใส่เลยเนาะค่ะ อันนี้เราก็จะกิน กับข้าวเหนียวค่ะ ก็คั่วไปแบบนี้ล่ะค่ะ ส่วนอันนี้เราก็สิ เราเฮ็ดเสร็จแล้วเราก็บ่ได้กินเลยเนาะค่ะบ่ได้กินร้อนร้อนแต่ว่าเราก็เก็บไว้กินตอนเที่ยงค่ะตอนพักเที่ยง พี่น้อง นี่ล่ะค่ะชีวิตทำงานอยู่เมืองนอกก็มีหยังก็ เฮ็ดกินเองเนาะค่ะ ที่บ้านเรายังดีเนาะพี่น้องเพิ่นก็มีของขายอยู่ อยากกินหยังห่าลางเที่ยบ่อยากเฮ็ดก็ไปซื้อเอาเนาะค่ะ แต่ว่าอยู่นี่ก็ อันแนวจั่งซี้มันบ่มีหรอกค่ะ เฮ็ดต้องเฮ็ดกินอันนี้ก็เฮ็ดกินกับ ข้าวเหนียวก็นึ่งเองค่ะ ถ้าบ่นึ่งเองจักไผสิเฮ็ดให้เนาะ นางก็ว่าไปเนาะค่ะแต่ว่าก็แม่นอยู่แต่ว่าอันอยู่นี่เฮ็ดหยังกินก็บ่ได้กิน เลยล่ะค่ะ ถ้าบ่แม่นวันหยุดเนาะ ถ้าเป็นมื้อจั่งซี้ก็เฮ็ดนี่ก็คือเราเอาไว้ไปกินตอนเที่ยงจ้ะ บางเที่ยเราเฮ็ดหยังไว้กรอบกรอบอิหยังจั่งซี้เนาะค่ะ <laughs> พอมาอุ่นอีกเที่ยหนึ่งมันก็สิบ่กรอบแล้วเนาะค่ะเพราะว่ามันอั่น เข้าไมโครเวฟเนาะค่ะอยู่นี่ ค่ะอันนี้ก็ คนไปเรื่อยๆค่ะรอให้มันเหลืองเนาะ ค่ะก็นี่ค่ะก็คั่วไปคั่วมาแล้วก็เหลืองส่ำนี้ค่ะบ่ต้อง ส่วนหนูปุยก็บ่ค่อยได้มักกินกรอบปานใดค่ะก็สิเอาส่ำนี้ค่ะเพราะว่า พออุ่นแล้วมันก็สิเป็นได้เป็นเนิบๆแหน่ค่ะเพราะว่าเป็นคนมักกินแบบนี้เนาะกรอบหลายก็ บ่รู้เพราะว่าอยู่นี่กรอบหลายถึงไปถึงกรอบหลายมันก็บ่กรอบคือเก่าค่ะตอนไปอั่นนั่นเราก็ต้องมาอุ่นอีกอุ่นกินเพราะว่าเดี๋ยว ตอนกินกว่าเราสิได้กินก็พักเที่ยงพู้นเนาะค่ะ นี่ล่ะก็เอาเป็น เราก็ไว้ส่ำนี้เนาะอันนี้เพราะว่า ก็คิดว่าเหลืองอร่ามงามตาแล้วค่ะก็นี่ล่ะค่ะ หมูสามชั้น ค่ะเมนูมื้อนี้ก็ สิเป็นแบบนี้เนาะค่ะมีข้าวเหนียว แจ่วบองหรือว่าปลาแดกบองภาษาอีสานบ้านเราเนาะแล้วก็ หมูสามชั้นคั่วนำ้ปลาแล้วก็ทอดไข่เนาะค่ะแล้วก็ผักก็สิมีพริกทอดกับแตงกวาง่ายๆเนาะค่ะ ค่ะ เมนูของหนูปุยหน้ามนต์คนโคราชนี่ก็ มีแค่นี้ล่ะค่ะมื้อนี้ บ่หลายกินง่ายๆเบิ่งหลายแต่ว่ามันบ่หลายดอกค่ะ เอาไว้กินตอนเที่ยงเนาะค่ะเพราะว่าตอน เฮ็ดเลยบ่ได้กินเลยดอกค่ะเพราะว่าต้องไปเฮ็ดงานก่อนเพราะเราส่วนมากหนูปุยหน้ามนต์คนโคราชสิเฮ็ดอั่นกับข้าวนี่ ไว้สำหรับกินเที่ยงเนาะค่ะนอกจากวันอาทิตย์ที่ว่า เฮ็ดแล้วได้กินเลยเนาะพี่น้องค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเมนูง่ายๆผู้ใดคิดบ่ออกก็ลองไปเฮ็ด กินกันเบิ่งแจ่วบองนี่ก็น่าจะมี อยู่ทุกบ้านเนาะค่ะ หรือบ่ซั้นก็ไปหาซื้อเอาง่ายๆค่ะค่ะ คลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์หรือว่าฝากติดตาม ช่องหนูปุยหน้ามนต์คนโคราชเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ